ดังนั้นแล้วเราต้องเคลียร์ถนนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โยมพ่อโยมแม่ เพื่อความสวยงาม ขณะฟ้อนขณะรำขอความร่วมมือ เอาที่เขาเลย
เออ ก็คือไม่ยากแล้ว ถ่ายคลิปอยู่ครับ มันไม่รู้อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเคเลย ฮ่าฮ่าโอเคครับ พ่อครับ หาย ครับหายครับ ครับครับผมครับ ครับ เดี๋ยวเอาผมเอาไปบุกครับ ครับครับ
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เด้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ทุกคัน ที่เป็นอยู่ที่จอดอยู่ถนนด้านทิศใต้ประตูด้านทิศใต้เคลื่อนย้ายทุกคันไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตาม
ครับผม
ขอความร่วมมือ
ได้ยังอร่อย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
จอดตรงหน้า
ไอรินนะไอรินนะไอริน
เมรุเราเริ่ม
ไม่สั่ง
ศาลาเมรุ ให้เคลื่อนย้ายมาจอดบริเวณทางด้านนี้
โอเคยังโอเค
โอเคได้
เดี๋ยวอีกนิดนึงนิดนึง
หนึ่งสองสามโอเคครับไปเดี๋ยว
ของเรา
ไปเดี๋ยว โอเค
เอาอีกรอบนึง ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดรถตั้งแต่จักรยานยนต์ขึ้นไปเคลื่อนย้าย
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
ผมครับ หาป่า ป่า หาป่า ฮะที่จะไปจะไป
ขบวนเคลื่อนออกไปเลยเด้อและเจ้าหน้าที่ทางพระอาจารย์จะตามไปจัดริ้วขบวนอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง
ที่จะไป เหมาะ เหมาะ ใหญ่
รถยนต์ทุกคันที่จอดบริเวณใต้ต้นอโศกตลอดถึงรถจักรยานยนต์ที่จอดบนถนนทางทิศ
ย่าดู
ที่หันหน้าไปทางประตูทิศใต้ของวัด
ข้าง
ขอให้เคลื่อนย้ายทุกคันเริ่มตั้งแต่จักรยานยนต์เป็นต้นไป
เอ๊ะจะ
เพราะว่าริ้วขบวนจะมีนางรำนางฟ้อนช่างถ่ายภาพมันจะเป็นการสิ่งกีดขวางและอีกอย่างเวลาเก็บภาพที่ระลึกประจำปีไว้เป็นวัดอย่างเงี้ยเผื่อวัดจัดงานนิทรรศการมันจะไม่เห็นรูปคนแต่เห็น ตอนยอดกฐินก็ได้แม้แต่ใดแล้วนายมาถามเมื่อเราว่าเพื่อเทขอมือเหียมาตีต้นเงินเลยขอมือเหียโอ้ดีเลยโยมบูเก็บไว้ให้2 สลึงหนึ่งดอกบัวลายปันไหน โรงเรียนบ้านหลักศิลา อ๋อจากโรงเรียนวัดมรุกขาราม อ๋อมรุกขานคร อ๋อโรงเรียนวัดมรุกขานครแต่เป็นวัดมรุกขาราม เอาอารามมาใส่ข้างหลังมรุกขานคร มาเป็นศัพท์เป็นอารามเอาอาวาส ก็ถวายภัตตาหารเพลตามลำดับ ผลโปรยทานเหรียญโปรยทานขอความร่วมมืออย่าเพิ่งหว่านเด้อโยมแม่อย่าเพิ่งโปรย ให้ทอดกฐินเสร็จเรียบร้อย หลังจากพระเจ้าพระสงฆ์อนุโมทนาให้ศีลให้พรเรียบร้อยหมดทุกอย่าง แล้วเราค่อยโปรยทาน แย่งกันญาติการพระเจ้าพระสงฆ์ปฏิเสธอุโบสถทำเสร็จทำพิธีการผ้ากฐินตามลำดับ แต่ขอให้ได้รับพรซะก่อนบางเรื่องถวายแล้วยังบอกให้พรสัญญากันแหละ อันนี้ตามลำดับ ขอความร่วมมือรถยนต์นะโยมเด้อรถยนต์ทุกคันที่จอดใต้ต้นบริเวณต้นอโศกขอความร่วมมือรถยนต์รถจักรยานยนต์รถสามล้อมอเตอร์ไซค์รถเครื่องรถจักร
ก็ได้นำกฐินสามัคคีทั่วไทย มาทอดถวายณวัดมรุกขารามเป็นปีที่2ติดต่อกันแล้วนะครับ หลวงพ่อธรรมชโย ได้ดำริ สร้างให้ เป็นจำนวน 100,000 บาททั้งหมด 5,000 วัดนะครับเป็นจำนวนเงิน 500 ล้านบาท ก่อนจะมาทอดที่นี่ผมก็ทอดที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ประมาณ 17 วัดแล้วนะครับ